สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านครับ ผม Sit Down Gamers หลายๆ คนคงได้เล่นเจ้า Re:Verse Beta กันไปแล้ว ใช่ครับ ผมเองก็ได้เล่น แต่กว่าจะได้เล่นจริงๆ ก็พาไปเซิร์ฟจะปิดอยู่แล้วครับ วันที่ 11 ช่วง 9 โมงเช้า พอตั้งแต่วันที่มันเปิด เวลาที่ผมพยายามจะเข้าไปเล่นมัน มันก็ดันเด้งหน้านี้ขึ้นมาครับ และนั่นก็เป็นช่วงเวลาเดียวที่ผมพอจะมีเวลาเล่นมันด้วยสิครับ และในวันสุดท้ายของการเปิด test beta เลยกัดฟันไม่นอนมันซะเลยครับ จะได้เล่นมันสักที แล้วในที่สุดก็เข้าเล่นจนได้ครับ เปิดเกมมาก็จะมีการสอนยิงยังไง เดินยังไง และในระหว่างที่สอนเรายังสามารถเข้าไปตั้งค่าความไวของจอยได้ในจุดนี้เลยครับ ตามความถนัดของแต่ละคน สำหรับเพื่อนๆที่เล่นคอนโซลนะครับ ใน PC นั้นผมไม่ได้เข้าไปลอง test แต่คิดว่าน่าจะเหมือนกันครับ กลับมาที่การสอนต่อครับ เกมก็จะสอนเราไปยาวๆเลยครับ กับการกดปุ่มที่จำเป็นทั้งหมด ซึ่งตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฝึกตามคำแนะนำไปเรื่อยๆจนจบ และเมื่อเล่นในจุดของการฝึกสอนเสร็จ ก็จะส่งเรามาที่หน้าเมนูหลัก ที่ในจุดนี้จะมีหัวข้อของการแนะนำตัวละครในแต่ละฝั่งด้วยครับ ก็จะมีทั้งฝั่งมนุษย์ ที่นำทัพด้วยคิดเรดฟิลด์ซึ่งในจุดนี้เรายังสามารถดูได้อีกด้วยว่า อาวุธหลักของตัวละครใช้อะไรบ้าง skill ติดตัวของแต่ตัวละครนั้นมี skill อะไรบ้าง และลักษณะของ skill คือใช้ยังไงบ้าง แต่ผมยังไม่ขอลงรายละเอียดจุดนี้นะครับ เพราะก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในอนาคต มาต่อกันที่ตัวละครหลักตัวต่อมาครับ ก็จะเป็นจิลวาเลนไทน์ ลีออน เอส เคนเนดี แคร์ เรดฟิลด์ แล้วก็เอดาวอง และฮังครับสำหรับทีมมนุษย์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะนำทัพด้วยแฟตโม ก็ไม่รู้ว่าทำไมเอาเจ้านี่มานำทัพนะครับ เอาไทแลนด์มานำทัพก็ว่าไปอย่าง แต่ก็ช่างเถอะครับ มาต่อด้วยอีกตัวครับ นักล่าวาย ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกแบบนี้จริง ๆ หรือเปล่า ดูแปลกพิลึกพิลึกครับ ต่อมาก็แจ็คเบเกอร์ และเนเมซิส และซูเปอร์ไทแลนด์ ในส่วนนี้นั้นจะมีความแตกต่างจากทีมมนุษย์ครับ ที่จะมีข้อมูลบอกเพิ่มเข้ามาถึงเงื่อนไขการที่จะกลายร่างเป็นอาวุธชีวภาพแต่ละตัวได้ครับ ที่จะต้องเก็บแคปซูลไวรัสเท่าไหร่ถึงจะได้เป็น ที่ผมจะอธิบายต่อเลยครับกับ gameplay ทั้งหมดที่มีในช่วง beta นี้ กับการเริ่มในแมตช์แรก จากที่หาข้อมูลช่วงแรก ๆ มีหลายคนบอกว่าหาห้องนานมากๆครับ แต่คงเพราะผมมาเล่นเอาวันสุดท้าย เลยหาแมตช์ค่อนข้างเร็วครับ เร็วมากๆเลยแหละ ไม่ถึง 10 วิก็หาเจอตลอดครับ และเมื่อเริ่มเล่นตาแรกนั้น แม้จะผ่านการฝึกซ้อมมาแล้ว แต่ก็บอกเลยครับว่า แมตช์แรกมันก็จะตื่นๆหน่อยครับ ก็เดินมั่วไปหมดฆ่าได้บ้างไม่ได้บ้าง มั่วๆกันไปครับ แต่พอเข้าที่เข้าทางก็บอกเลยครับว่า ก็มันเอาเรื่องเลยครับ โดยระบบหลักๆ คิดว่าทุกคนจะเริ่มการต่อสู้โดยการเกิดเป็นเพียงมนุษย์ก่อนครับ และเมื่อตายถึงจะกลายเป็นอาวุธชีวภาพอีกที จุดนี้แหละครับที่กล่าวไว้ในตอนแรก หากในตอนแรกที่เรายังเล่นเป็นมนุษย์นั้น เราเดินเก็บเจ้าขวดไวรัสหน้าตาแบบนี้จนเต็มโควต้าของมัน เราเองจะมีสิทธิ์แปลงร่างเป็นอาวุธชีวภาพระดับที่สูงขึ้น ที่มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปครับ เนื่องจากในบางช่วงบางตอนของเกม มันจะมีการฟัดกันอีลุงตุงนางไปหมด และด้วยความตัวใหญ่นี้ก็กลายเป็นจุดสนใจ ให้สาดกระสุนใส่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเอาเสกง่ายๆ กลับกัน หากเก็บขวดไวรัสไม่ได้เลย จนต้องกลายเป็นเจ้าแฟตโม ความเด็ดดวงของมันคือการระเบิดตัวตายไปเลยครับ ไม่ต้องไปแจกแต้มให้ใคร แถมหากกะจังหวะดีๆแล้วล่ะก็ แม้จะเสียเปรียบจนเกือบตาย ก็จะกลับกลายเป็นเกมพลิกได้แต้มเอามาเสียดื้อๆและการจะเก็บแต้มที่ดีที่สุดนั้น คือการล่าหัวผู้เล่นที่มีสัญลักษณ์รูปหัวกะโหลกอยู่บนหัวครับ หรือไม่ก็พยายามฆ่าไปเรื่อยๆ โดยห้ามตาย เท่านั้นก็เพียงพอครับ และแม้ว่าเกมจะดูมีแนวทางการต่อสู้ที่ชัดเจน แต่ด้วยความที่เป็นเดธแมทนั้น ก็ต้องบอกเลยครับว่าเก่งอย่างเดียวอาจไม่พอ ความดวงดีต้องมาด้วยครับ เพราะในบางครั้ง ระหว่างที่เรากำลังต่อสู้อย่างออกรสออกชาติจนศัตรูกำลังจะตายนั้น แต่ดันมีผู้เล่นอื่นยิงกระสุนมาเพียง1เม็ดเท่านั้น และโดนศัตรูที่เรากำลังจะเผด็จศึก เราก็อาจจะโดน last shot อด kill ไปเสียดื้อๆหรือแม้กระทั่งการเล่นจนคะแนนนำทิ้งโด่งชาวบ้าน ชนิดที่เรียกว่าไม่มีทันตามทันแน่นอน แต่อยู่ดีๆ ดวงซวยเกิดกลางสมรภูมิตลอดจนถูกฆ่าและคะแนนร่วงลงมาอยู่อันดับสุดท้ายก็เกิดขึ้นได้บ่อยๆครับ จากที่เล่นมาร่วมๆ30 รอบ แม้ว่าสุดท้ายใน Beta นี้จะมีด่านเพียงด่านเดียว แต่ด้วยความไวของเกมในแต่ละรอบที่กำหนดเวลาไว้ที่ 5 นาทีเท่านั้น ก็ทำให้รู้สึกว่าเกมสนุกและชวนให้เล่นต่อได้เรื่อยๆครับทำให้นึกถึงเกมออนไลน์สุดมันอย่างเกม Blackfire ขึ้นมาเลย และหากอนาคตเกมนี้จะมี map ใหม่ หรือระบบใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วก็ นี่ก็ถือเป็นความคุ้มค่าที่ดีที่จะติดเข้ามาใน RE ภาคใหม่ที่ก็ใกล้จะเปิดให้เล่นเต็มทีแล้ว แม้ว่าตัวเกมอาจจะยังดูเละๆอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้ว หากเล่นด้วยความมีสติมากพอ รู้เข้ารู้ถอย การที่จะแช่มนั้นก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ และนี่ก็คือทั้งหมดกับเจ้า Re:Verse Beta ครับ ที่ผมก็มีเวลาเล่นมันเพียงน้อยนิดเท่านั้น แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันอาจจะยังพอไปต่อได้ในอนาคต และนี่ก็คือทั้งหมดกับเกมนี้ครับ ก็ต้องขอลาไปด้วยวิดีโอแมตช์สุดท้ายก่อนที่ผมจะเลิกเล่นไปในช่วง Beta นี้ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ ก็ลากันไปด้วยคลิปนี้แหละครับ สวัสดีครับ